ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 22 นาฬิกานะครับ ไม่มีการชาร์จใดๆนะครับ นี่ครับ ใช้ boost นะครับ ใช้ boost แบตนะครับ ในกล่องนี้ครับ แบตอยู่ในกล่องนี้ครับ แบต 24 โวลต์นะครับ 72 แอมป์นะครับ แบตอยู่ในนี้นะครับ ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ 26.1 โวลต์นะครับ ต่อจากแบตออกมาเบรกเกอร์นะครับ จากเบรกเกอร์เข้า boost นะครับ boost เข้า input อยู่ที่ 26.1 โวลต์นะครับ แล้วก็ออกตั้งได้สูงสุดตัวนี้นะครับ ก็ได้ 96 โวลต์นะครับ ก็คือสุดของมันแล้วนะครับ ตั้งได้สุดของมันแล้วครับ ปกตินะครับ ผมจะใช้ ตัวนี้ครับเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ แต่พอได้มีความรู้นะครับ DC Direct นะครับ ก็เลย สังเกตว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านนะครับ สามารถใช้ boost ตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่จะเป็น สวิตชิ่งนะครับ ก็เลยใช้ boost นะครับ อัพแรงดันนะครับ จาก 26.1 โวลต์นะครับ เป็น 96 โวลต์นะครับ ออกไปนะครับ ออกไปใช้นะครับ นะครับ ระบบ อันนี้ charger นะครับ ผมใช้แผงนะครับ แผง 400 วัตต์ 1 แผงนะครับ แค่นั้นนะครับ ปกติก็ใช้ ระบบ DC เป็นหลอด เนี่ยครับ เป็นหลอด LED อยู่แล้วครับ 12 โวลต์ถึง 85 โวลต์นะครับ สามารถใช้ หลอดไฟ DC อยู่แล้วครับ แต่ตอนนี้นะผมใช้ตัว boost นะครับ ดูนะครับว่าผมเอาไปใช้กับตัวไหนได้บ้างนะครับ ปกติใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าใช้อินเวอร์เตอร์ กับตัวนี้นะครับ แรงดันห่างกันเยอะไหมครับ นี่ครับ สิ่งที่ผมใช้นะครับทีวีนะครับทีวี 32 นิ้วนะครับ แล้วก็ กล่อง PHI นะครับ แล้วก็ ชุด กล้องวงจรปิดนะครับ กล้องวงจรปิด มีอะแดปเตอร์ 5 อันด้วยกันนะครับ เลี้ยง กล้อง 4 ตัวแล้วก็เลี้ยง ตัวนี้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็อีกตัวนะครับเป็นเราเตอร์นะครับเราเตอร์ซิมนะครับ ก็ สามารถ run ได้ปกตินะครับ สามารถ run ได้ปกตินะครับตอนนี้ แต่ว่าต้องดูระยะยาวนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับหลอดไฟ DC นะครับ นี่ครับหลอดไฟ DC นะครับ ปิดหลอดไฟ DC นะครับ นี่คือหลอดไฟ DC นะครับ ระบบก็ต้องลองดูระยะยาวนะครับว่าจะโอเคไหมนะครับ ก็ลองวัดนะ ลองวัดดูนะ
ปกติไฟจะดึงจากแบตนะครับ ประมาณที่ 3 แอมป์กว่าๆนะครับผม
แต่ผมใช้ boost ไม่ผ่านอินเวอร์เตอร์ดูนะครับว่าลดการสูญเสียของอินเวอร์เตอร์ได้ไปเยอะไหมครับ ฝั่ง9นะครับ 2.7 นะครับ 2.8 นะครับ ปกติจะอยู่ที่ 3 แอมป์กว่าๆนะครับ ถ้าผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับ ดู output นะครับ output ที่ดันไฟ 96 โวลต์ไปแล้วนะครับ 0.6 แอมป์นะครับ ยังดันที่ 96 โวลต์นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็คือลดการสูญเสียไปได้แอมป์กว่านะครับ แอมป์กว่าๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นต่ำชาร์จนะครับ ใช้ไฟฟ้าชาร์จเข้ามานะครับ ก็ขอจบนะครับการรีวิวนะครับ ขอจบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ